สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ เป็น7ไม้เนาะ Eight of Wands นะคะ The Hanged Man 6ไม้ The Devil ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะเมื่อแรกเจอนะคะ อาจจะมีเรื่องของคู่แข่งเนาะอาจจะเป็นการคุยกันแบบเป็นรักทางเลือกเนาะเหมือนกับว่าคุยกันเพื่อดูว่าจะไปต่อกันได้ไหมหรือว่าเป็นการคุยเพื่อจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเนาะ ในตรงนี้ค่ะ Eight of Wands ขึ้นมานะคนคนนี้ที่คุณได้พบได้เจอ เขาเป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทป์คุณค่ะ แต่คุณก็มีความหวั่นใจเนาะกลัวว่าอะไรอะไรที่คุณคิดคุณอาจจะเหมือนคิดไปฝ่ายเดียวหรือเปล่าเขาคิดเหมือนคุณหรือเปล่าในตรงนี้ค่ะ มันก็เหมือนกับว่า ยังแบบอยาก มั่นใจอ่ะอยากให้เขาทำให้คุณได้มั่นใจว่าเขาจริงจังกับคุณเหมือนที่คุณจริงจังกับเขา ในตรงนี้พลังงานของ6ไม้ The Devil ขึ้นมาเนาะชาวธาตุไฟในหลาย ๆ คนค่ะ ตอนนี้ตก เขาเรียกตกหลุมรักแล้วก็หลงเสน่ห์เขาเข้าให้อย่างจังค่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเนาะในตรงนี้ค่ะ6เหรียญ ตอนนี้คุณเปิดใจให้เขาแบบ 100% เลยเนาะ แต่ก็แค่แบบรอความมั่นใจอะค่ะ ว่าเขาจะจริงจังกับคุณเหมือนที่คุณจริงจังกับเขาไหม Queen of Wands ค่ะ ไม่อยากคบไม่อยากคุยแบบเล่นๆแล้วเนาะ อยากแบบจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ2ถ้วยตรงสเปคตรงไทป์มากๆ คนคนนี้เหมือนเข้ามาเติมเต็มเข้ามาตอบโจทย์ในแบบ ส่วนที่มันขาดหายไปสำหรับชาวธาตุไฟเนาะ4ถ้วยและ3ถ้วยค่ะ ตอนแรกๆชาวธาตุไฟอาจจะแบบยังปิดกั้นตัวเองอยู่เนาะยังปิดใจยังไม่เปิดใจเหมือนกับว่า เหมือนทดสอบอยู่นะว่าเขาจะใช่ไม่ใช่ หรือเหมือนกับให้โอกาสตัวเองอะเหมือนได้คุยกับใครหลายๆคนนะคะแต่สุดท้ายแล้วอะมันโฟกัสมาที่เขาคนนี้เนาะแล้วก็เปิดโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคนนี้แบบจริงจังอะค่ะ ยังไงแล้วเขาคนนี้เป็น The best ของชาวธาตุไฟณเวลานี้เลยเนาะเพราะว่าขึ้นมาตอกย้ำทั้ง Eight of Wands 6ไม้2ถ้วยแล้วปิดได้3ถ้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าชาวธาตุไฟนะคะในช่วงแรกๆตัวคุณเองอาจจะยังไม่เปิดใจ 100% เนาะแต่ก็มีแบบแอบหวั่นใจละแอบใจสั่นเนาะเพราะเขาคนนี้เป็นคนที่แบบถูกสเปคตรงไทป์อะค่ะยิ่งคุยยิ่งใช่ยิ่งคุยยิ่งชอบอะณตอนนี้เวลานี้คุณหลงเสน่ห์เขาอยากข้าม step จากคนคุยอยากเป็นแฟนกันแบบเปิดเผยอะเนาะในตอนนี้ค่ะก็ถือว่ามีความมั่นใจในระดับหนึ่งเนาะสำหรับชาวธาตุไฟว่าเขาคนนี้แหละที่คุณจะโฟกัสเขาคนนี้แหละที่เข้ามา ตอบโจทย์แล้วก็เข้ามาแบบตรงสเปคตรงไทป์ที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ2ดาบ เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้เนาะว่าจะเอายังไงดีนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ Nine of Swords เพราะอะไร เพราะเขายังเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองอยู่นะ Queen of Wands Temperance แต่เขาก็ มีความรู้สึกมั่นใจกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ แล้วก็ยังอยากที่จะคุย ยังอยากที่จะดิวต่อ ยังอยากที่จะเรียนรู้ ยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟอยู่นะ 3ถ้วยค่ะ จริงๆแล้วเขาถูกใจชาวธาตุไฟเช่นกันนะคะ8เหรียญ The Fool The Devil โอเคค่ะ พลังงานเขาค่อนข้างที่จะตรงกับชาวธาตุไฟนะ The Hanged Man และ The Chariot โอเคค่ะ สำหรับเขาแล้วเนาะ ณ ตอนนี้เขายังไม่กล้าที่จะฟันธง 100% กับชาวธาตุไฟอะค่ะ เพียงแต่ว่าเขาก็ให้โอกาสตัวเองเนาะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็ให้โอกาสที่จะได้เรียนรู้ ให้โอกาสที่จะได้ศึกษานิสัยใจคอกันค่ะ มันก็เหมือนกับว่ายิ่งคุยไปก็ยิ่งรู้สึกถูกใจชาวธาตุไฟนะ แล้วก็เหมือนมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เขาก็อยากจะรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้อะค่ะ ในตรงนี้ก็เช่นกันเนาะ ชาวธาตุไฟมีเสน่ห์ต่อเขามากๆ มีพลังงานดึงดูดต่อเขามากๆ อีกในนึงเขาก็แอบหวั่นใจอะค่ะ ว่าชาวธาตุไฟจะจริงจังกับเขาไหม หรือว่าเขาก็มองว่าชาวธาตุไฟเนี่ยยังมีความเจ้าชู้อยู่ ยังมีเสน่ห์มากๆอยู่ หรือยังมีคนรุมล้อมอยู่เยอะอะ ในตรงนี้เขายังไม่มั่นใจค่ะ เขากลัวว่าเขาจะผิดหวังเหมือนกันนะ The Chariot ก็เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลาเนี้ยเขาก็สองจิตสองใจเนาะ ว่าจะจริงจังหรือว่ายังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปก่อน ยัง ตอนนี้กลัวๆกล้าๆค่ะ กลัวความผิดหวังด้วย แล้วก็กลัวว่าชาวธาตุไฟจะไม่ได้จริงจังกับเขาณตอนนี้เวลานี้เหมือนกับเขาเลือกที่จะใช้เวลาในการศึกษาดูใจ แล้วก็ ยังเลือกที่จะให้โอกาสชาวธาตุไฟ แล้วก็เลือกที่จะให้โอกาสกับตัวเขาเองด้วยที่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดจริงจังกับคุณไหมเอ่ย Queen of Swords Eight of Swords Nine of Pentacles จริงๆแล้วเขาคิดที่จะจริงจังกับคุณแล้วนะ เพียงแต่เขายังไม่มั่นใจเท่านั้นเองนะ เขามีใจให้กับคุณแล้วค่ะในตอนนี้เนาะ The Tower ค่ะ 7ไม้ แต่เขาก็กลัวคู่แข่งอะ กลัวว่าคุณจะมีคนอื่นอีกไหม ในตรงนี้เขาก็ยังไม่มั่นใจอะค่ะ ตรงนี้เขารอที่จะ มั่นใจว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบจริงจังไหม หรือว่าชาวธาตุไฟจะจริงจังกับเขาไหมนะ ตอนนี้เขาก็แอบหวั่นใจอยู่นะ ถามว่าเขามีใจให้กับคุณไหม เขามีใจให้กับคุณค่ะ และรอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วรอที่จะมั่นใจว่า คุณกับเขาเนี่ยจะไปกันได้แบบจริงจัง จะไปกันได้แบบ 100% ไหมเนาะ ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเปิดใจอยู่ในช่วงเวลาที่เขากำลังให้คะแนนกับชาวธาตุไฟอยู่ค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาคุยกับใครอีกไหมนอกจากชาวธาตุไฟนะ สี่ดาบค่ะ The High Priestess Judgment ก็เหมือนว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะมีคนคุยมีคนดิวหรือว่าเขาเรียกอะไรมันเหมือนยังมีคนมาคุยยังคุยกับคนอื่นๆอยู่คนที่คุยมาก่อนหน้านี้คนที่คุยมาก่อนชาวธาตุไฟเนาะเหมือนเขาก็ยังตัดสินใจอยู่ค่ะเหมือนณตอนนี้เวลาเนี้ยเขาเริ่มที่จะตัดสินใจที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟอย่างจริงจังแล้วก็เหมือนว่า พยายามที่จะตัดเนาะ ตัดจากคนที่เคยคุยคนที่เคยแบบดิวกันมาก่อนหน้านี้เนาะเพราะณตอนนี้เวลานี้ The High Priestess ขึ้นมาเหมือนเขาก็ลังเลหรือว่ากำลังทบทวนเนาะสี่ดาบขึ้นมาด้วยกำลังทบทวนว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟแบบจริงจังเลยไหมนะคะ Judgment สี่ถ้วย ยังมีคนเข้ามาหาเขาอยู่นะตอนนี้เพราะความมีเสน่ห์ของเขาแต่เขาไม่เปิดแล้วนะตอนนี้บอกเลยเขายังไม่เปิดรับใครคนใหม่เขาตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟค่ะเพราะณตอนนี้เวลาเนี้ยเขาก็เริ่มมีใจให้กับคุณละ Eight of Pentacles เขาอยากที่จะใช้เวลาหรือว่าอยากศึกษาเรียนรู้ดูใจกับชาวธาตุไฟค่ะ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะดิวกับใครมาคุยกับใครมาเนาะณตอนนี้เวลานี้ เคลียร์ตัวเองอะค่ะเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟนะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ5ไม้ก็มีปัญหากันบ้างก็ต้องปรับกันไปนะคะในตรงนี้เนาะ10ถ้วยก็เหมือนกับว่าคุยกันไปคบกันไปดิวกันไปก็เริ่มมองหาอนาคตแล้วค่ะเริ่มมองหาแบบจุดยืนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ The High Priestess ค่ะ8เหรียญแม้จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่มันก็รู้สึกถึงแบบความไม่มั่นใจอยู่ดีเนาะด้วยความมีเสน่ห์ของคุณทั้งคู่ด้วยคุณไม่มั่นใจเขาเขาไม่มั่นใจคุณแต่ก็บอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้ว ดิวกันคุยกันไปยาวๆเนาะเพราะยังไงแล้วคุณถูกใจเขาเขาถูกใจคุณค่ะ Page of Swords ความมีเสน่ห์ของเขาความมีเสน่ห์ของคุณนะ6ดาบค่ะ Death ที่จะทำให้คุณกับเขาอาจจะเกิดปัญหากันได้เนาะในตรงนี้ปัญหาเรื่องความหึงหวงอะค่ะที่จะมีเข้ามานะ2ไม้2เหรียญ ระหว่างคุณกับเขาค่ะความสัมพันธ์ที่คุณจะเจอเนาะเหมือนกับว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาถามว่าจริงจังไหมจริงจังนะแล้วก็เหมือนเป็นอะไรที่ตัดสินใจที่จะดิวที่จะคบกันแบบจริงจังค่ะแต่ปัญหาที่คุณจะเจอในระหว่างทางในความสัมพันธ์คืออะไรคือ ปัญหาเรื่องความหึงหวงที่จะเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณกับเขา มีการ move on แยกย้ายกันไปห่างกันไปจบกันไป แต่มันจะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะเพราะสองเหรียญขึ้นมาแล้วเนาะ The Empress ในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาค่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆนะ จนลงตัวน่ะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานขึ้นมาแล้วถึงจะมีปัญหากันถึงจะ move on กันไปจบกันไป แต่มันแบบ ไปไม่ได้ไกลอะค่ะ สุดท้ายแล้วมันมีการกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ มีการกลับมา return คืนดีกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ แล้วก็มีพลังงานของความรักที่สมหวังรออยู่ข้างหน้านะคะ แต่มันต้องผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคปัญหากันไปพอสมควรแหละ มันก็เหมือนเข้ามาเป็นบททดสอบใจบททดสอบรักอะค่ะ ในทุกๆคู่ก็เจอนะคะ มันไม่ได้ราบรื่นไปหมดเหมือนกันทุกคู่เนาะ ในเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจการปรับตัว เรื่องของนิสัยเรื่องของ เขาเรียกอะไรมันเหมือนกับว่าคนสองคนมาเจอกัน มันต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะมากๆอะค่ะ ในตรงนี้มิกะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูเนาะที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ยังไงเราก็ขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีเนาะขอให้ความรักความสัมพันธ์พัฒนากันจนแบบ เป็นแฟนกันอย่างเปิดเผย แล้วก็ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ